สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับ เราอยู่กันกับเกมมือถือ Mobile Suit Gundam U.C. ENGAGE ในเซิร์ฟ Global นะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาสุ่มกาชากันนะครับ ก็กิจกรรมล่าสุดนะ 0079 ยิปโรต้านะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ตั๋ว กาชามาจากกิจกรรม น่าจะเกือบครบแล้วแหละ เพียงแต่ว่ารู้สึกว่า
イベントメダルで
อีกอันนึงมันต้องรอนะ
アイテム交換
วันนี้รู้สึกเหมือนจะมีดวง
してみるのもいいんじゃないですか。
แล้วก็ต้องเป็นวันที่ดวงดีแน่ๆเลย เพราะเรารู้สึกตอนนี้ขาดแค่ตั๋ว SR นะครับ ที่เป็นการันตี Pilot เนาะใบเดียวนะครับ ที่เหลือเนี่ยได้มาครบแล้วนะ ก็เลยว่าเดี๋ยวจะมาสุ่มกาชากันนะครับ สำหรับตั๋วที่เรามีตอนนี้นะครับ ก็สะสมไว้นะ มีตั๋ว กาชา ticket ของ Mobile Suit 30 ใบนะครับ กาชา ticket ของ Pilot ที่เป็นสีเขียวนะ 30 นะครับ แล้วก็การันตี SR Mobile Suit นะครับ 5 ใบ แล้วก็การันตี SR ของ Pilot อีก 5 ใบนะครับ รวมถึงตั๋ว Event Mobile Suit Unit นะครับ ของ ชา แล้วก็ซาคุภาค Origin นะครับ อย่างละ 10 ใบนะ รวมแล้วมีตั๋ว ทั่วไปนี่ 40 อย่างละ 40 ใบนะ แล้วก็ตั๋วที่เป็นการันตี SR อีกอย่างละ 5 ใบนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวมาดูซิว่าจะได้อะไรบ้างนะ ก็สำหรับตู้ ที่เป็นซาคุ Origin นะครับ จริงๆก็อยากได้ตัวซาคุ Origin มาเก็บไว้นั่นแหละ เป็นคอลเลกชันนะ แต่ถ้าไม่ได้เนี่ย ขอเป็นตัว S Gundam นะครับ หรือเป็นซาคุบิ๊กกันก็ดีนะ ผมอยากได้ 2 ตัวนี้มากกว่านะครับหรือยังแย่สุดเป็นเพลไรเดอร์นะ ส่วนตัวอื่นรู้สึกเฉยๆนะ เพราะไม่รู้จะเอามาลงเล่นตรงไหนเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตั๋วธรรมดาเนี่ย จริงๆถ้าตั๋วธรรมดาเราสามารถเก็บไว้รอฮายากุชิกิได้นะครับ แต่เดี๋ยวกิจกรรมมันก็มีมาอีกแหละ ตั้งเดือนกุมภาเนี่ยกว่าจะมานะครับ ตอนนี้ก็เป็นเอสกันดั้มเหมือนเดิม กับซาคุบิ๊กกันนะที่อยากได้นะครับ โอเค พร้อมแล้ว เอาตู้ไหนก่อนดี <laughs> เอาตู้ นี่ละกันนะครับ ตั๋วจากกิจกรรม ชาซาคุทู Origin กิจกรรม 0079 ยิบรอต้านั่นแหละ จัดไปก่อนเลย จะมีจอแตกบ้างไหมวันนี้ เฮ้ย เอ้ย โอ้โห โผล่มานี่ได้เลยเหรอ เยี่ยม แต่ได้อะไรก่อน มี warning ต้องมี UR แล้วล่ะ
見つけた。落としてみせる。
อามูโร่ออกมาพูดแล้ว ช้าก็มา
そうそうやらせはせんよ。
โอ้โหหนึ่ง UR แล้วล่ะ มีเปรี้ยๆด้วยไหม <laughs> ไม่น่าจะมีนะ อ่ะหนึ่งรุ้งมาก่อนนะครับ ตัวที่3เนาะ ฮึบ โอ้ได้ ซาคุ Origin ด้วยนะตัวใหม่นะครับ เอามาเก็บไว้ก่อน <laughs> ของสะสม แหมเรื่องดวงเกี่ยวกับซาคุนี่ ไม่พลาดจริงๆเลยให้ตายสิ ว่าแต่ผมไปลงทะเบียนอยู่ฝั่งซีออนตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
おめでとうございます。
<laughs> ยังไง
運が良かったみたいですね。
มาต่อไปเป็นตั๋ว ตัวนี้บ้างนะครับ ไหนๆก็ ซาคุมาแล้วพี่ชา นายมาหน่อยไหม นายมาหน่อยไหม <laughs> สีเขียวมานะลุ้นสีแดง โอ้โหแดงไม่มานะครับ ได้แค่ SR เนอะ เคิร์ก ไบรโนอา แฟรงคินบิดัน พ่อคามิวใช่ไหม ออเตก้า SR ได้เป็นออเตก้านะ ฮายาโตะโคบายาชิ ไปเราไปลุยที่ตั๋ว Pilot ต่ออีกนิดนึง สำหรับ Pilot เนี่ยที่อยากได้นะครับ ก็ ตัวไหนดีล่ะ จริงลิดดี้ผมยังไม่มีนะผมมีหุ่นแต่ว่าไม่มีคนขับนะครับ แล้วก็โดเรล โรเนอานะ โซโลโนอา ไม่ใช่โซโล อ่ะตัวนี้ก็มีหุ่นนะแต่ว่าไม่มีคนขับนะครับ ส่วนตัวอื่นเฉยๆนะ ตัวอื่นเหมือนผมจะมีหมดแล้วนะครับไอ้นะก็ได้นะพูดถึงแต่จะเอามาขับอะไรเดีย ขับเซต้าอย่างนั้นนะ <laughs> มันไม่มีหุ่นให้ขับนะไอ้นะตัวดาบจริงๆมาขับกันดั้มออริจินก็พอได้นะ อ่ะสุ่มไป ได้อะไรมาก็เอาหมดแหละขอให้เป็น UR เถอะ เปรี้ย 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 มาไหม เขียวแล้ว แหมสุ่มตั้ง10ที ไม่มานะ <laughs> ได้แค่ SR นะครับ ไกอาออเตก้ารู้สึกว่า Pilot เนี่ย มายากกว่าตัว Mobile Suit นะครับ ได้เป็นเคราซูน ตัวนี้ขับหุ่นที่มีฟินเนลนี่หว่า หุ่นอะไรสักอย่าง จำชื่อไม่ได้ ไปอีกทีนึงเหลืออีก20ใบ ของไพลอตนะ ฮึบ ต้องมาแล้วไหม เอาเป็นตัวซ้ำหรือไม่ก็ตัวที่อยากได้นะโอ้โหอันนี้เงียบเลยเงียบแบบเงียบสงบนะครับ โอ้โหขาวล้วนเลย รัมบาราว นายจะมาทำไม เฮ้ยเขาบอกจังหวะแบบนี้แหละ พอมันกำลังจะไม่ได้ เราต้องสลับไปสุ่มตู้นี้ ฮึบ Mobile Suit ไปตู้หุ่นเฉย มีฮาโล่นะ จังหวะนี้เอสกันดั้มต้องมาแล้วไหม บานาดมาโผล่แล้ว ฟูฟอนทันล่ะโอ้โหฟูฟอนทันไม่มา เปรี้ยไหมโอ้โหไม่ยอมเปรี้ยด้วย แย่เลย ตัวที่6ใช่ไหม ที่เป็น SR นะครับ อ้าวไม่ใช่7เหรอ โถกันแทง มันก็ยังไม่มานะครับ เดี๋ยวเราต้องมีการหลอกล่อตู้นิดนึง <laughs> สูตรแบบฝรั่งเขาบอก ฝรั่งนี่เชื่อได้ป่ะไม่รู้ เขาบอกให้กดถอยออกมาเอาใหม่เอาใหม่ <laughs> จริงๆถ้าดวงมันจะออกมันก็ออกแหละมั้ง อ่ะกลับไปที่ตู้ไพลอตกันต่อนะครับ10ใบสุดท้าย ออกไหมล่ะ แดงหน่อยนะ โอ้โหไม่ออกนะครับ ได้เป็นแค่ตัว SR เนาะ กามาซบี้ skip เลยแล้วกัน จะได้มานั่งดู โอ้เป็นตัวนี้นะโอติก้ากับลัมบะลาวนะครับ เราเหลือตั๋วของ Mobile Suit อยู่อีก20ใบนะครับแล้วก็ตั๋วที่เป็นการันตี SR อีกอย่างละ5ใบเนอะ อ่ะกดไป แหมมันได้ตัวดีๆสักตัวไหม เอาแบบตัวที่ผมได้ใช้งานเลยสิ ยูนิคอน โอ้โหบานาดไม่โผล่นะ
残念だが、
ฟูฟอนทันโผล่มานะครับ
ここでお別れだ。
แยกกันหน่อย แยกแยกแยก โอ้โหไม่ยอมแยกนะครับ ก็ได้เป็นแค่ SR เองอะ รีเซล ซุดแล้วก็กูคัตตอม ดากิไอริสนะ ไป10ใบสุดท้ายนะครับ เปรี้ย โอ้โหอันนี้ยิ่งหนักเลย ตั๋วฟรีนี่มันตั๋วเกลือชัดๆ
見つけた。
อามูโร่จะโผล่มาทำไมเนี่ย
落としてみせる。
แบบนี้ไม่ออกแน่นอน <laughs> จอแตกไหมเปรี้ยโอ้โหเงียบสนิทนะครับ ก็ตั๋วฟรีไม่ออกเลยนะไปออกตั๋วที่เป็น ตั๋วกิจกรรมอย่างเดียวนะครับ ตัวนี้ได้ SR ตัวนี้ กาลัสเจ อะ ตั๋วฟรีที่เป็นสีเขียวหมดแล้วนะครับ ต่อไปก็เหลือตั๋วที่เป็นการันตี SR เนาะ สักตัวนะ <laughs> สักตัวนะ ลุง แจกหน่อยลุง
下がれよ。
บานาดมาแล้ว
下がってくれないと。
โอ้แต่ฟูฟอนทันไม่มาอีกอะ โอ้ขนาดตัวการันตี SR ยังไม่ออกให้เลยแยกกันเอ้ย ไม่ออกเลยนะ บาวูนะครับ จัดโดก้า กันดั้มกราวไท จัดโดก้าแล้วก็ซาคุทูนะ โอ้รู้สึกว่า ไม่ค่อยออกเลยเกลือหน้าดู ต่อไปเป็นตั๋วการันตีไพลอต SR นะครับ อย่าบอกว่าจะได้ UR เดียวนะ ตั๋วตั้งเยอะเนี่ยวันนี้ รวมแล้วนี่90ใบเนี่ย เอ๊ะถึงปะเออถึงนะ90เลยนะอ่ะอย่างน้อยมีคนขับ UR มาสักหนึ่งนะครับ ตัวแรกนี่เป็น SR ควอโท โทเอ๋ยโคอุรากิ <laughs> แกจะมาทำไม ทำไมไม่ออกเป็นโลลูก้าอะไรแบบนี้นะ
大当たり。すみません。
โอ้ก็น่าเสียดายนะ
慣れないことはするもんじゃないです。
ตั๋วประมาณ90ใบนะครับ นะออกเป็น UR หุ่นมาตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ออกเป็นคนขับมาคนเดียวนะครับ หุ่นนี้ได้เจ้าตัวนี้มา ซาคุชาซาคุทูเดอะออริจิน นะ แหมมันน่าจะออกตัวซ้ำจะได้อัพดงอัพดาวได้ ส่วน Pilot นะครับได้เป็นโคอุรากิ ซึ่งเราก็มีอยู่แล้วนะ จริงๆอยากได้ตัวลิดดี้นะจะได้เอามาขับไอ้เจ้าอะไรนะเพียวไรเดอร์ใช่ไหม เนี่ยเพียวไรเดอร์ตัวเนี้ย เอ้ยไม่ใช่เพียวไรเดอร์ไอ้นี่ชื่อเดลต้าพัทผมจำสับสนทุกทีเลย เดลต้าพัทกับไอ้เนี่ย คนขับที่ขับหุ่นตัวเนี้ยจริงๆอยากได้นะ ตัวเบอร์ก้าดาการ์ดนะครับ แต่ไม่เป็นไร ก็ยังดีกว่าไม่ได้ เดี๋ยวอัปเกรดโคอุรากิก่อน คนขับสีเขียวมี แต่หุ่นเขียวแล้วยังปั้นไม่เสร็จเลย นะก็เดี๋ยวอีกนิดนึง น่าจะได้หุ่นเขียวมาปั้นมาใช้เพิ่มนะครับ
ここでは部隊の編成、
อ่ะโอเคครับก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้
所持しているモビルスーツや
เราจบไปเท่านี้ละกันนะหากใครที่ชอบนะครับ
キャラクターの確認ができます。
ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช anel ผมไว้นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าอ่ะลืมบอกไปนะครับ พอดีมีเพื่อนเพื่อนๆนะครับถามมาถึงเรื่อง การเปลี่ยน Navigator นะครับก็เราสามารถกดได้ที่เมนูนะครับ แล้วเลือกที่ตรงนี้นะ Navigator นะครับ อ่ะก็จะมีน้องๆ4คนนะครับให้เราเลือก ตอนแรกตัวเริ่มต้นจะเป็นตัวนี้ใช่ไหม
またご一緒できるんですね。
แล้วก็ น้องแว่นนะครับ
よろしくお願いいたします。
เราสามารถฟังเสียงก่อนได้นะ
よろしく
ถึงจะเป็นคนนี้ก็ได้นะ เวต้าคัสโซดี้
よろしくお願いします。私に何か用ですか？
นะครับ คนนี้จะเป็นชื่ออะไรวะ
<laughs> 冗談ですよ。
ไม่ยอมบอกชื่อเราต้องกดเปลี่ยนก่อนมั้งรู้สึกนะครับก็ถ้าเกิดเราอยากเปลี่ยนก็กดเปลี่ยนแค่นี้เองนะครับ
さ、私に何か。
เฟียสโตเรจ <laughs> นะก็ชอบคนไหนก็สามารถเอาคนนั้นมาเป็น Navigator ให้ทีมเราได้นะครับ โอเคไปแล้วครับสวัสดีครับ